สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ เฮากะกำลังเดินทางกลับนะครับหลังจากที่เฮาแวะบันดาลมาหันเนาะ อำเภอราศีสไลยตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านแพงครับพี่น้องไปเข้าห้องน้ำมันจะเข้าตอนนี้อยู่ที่ปตท.อำเภอพนมไพรครับพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเขาสิมา แวะเข้า ยืดเส้นยืดสายของน้ำ จะเข้าก่อนนะครับ แล้วก็เฮาก็สิได้เดินทางกันต่อ นะแวะถ่ายคลิปให้พี่น้องอัปเดตสถานการณ์พอมีคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อน นะ เดี๋ยวออกจากห้องน้ำจะค่อยมาพ้อกัน นะครับ เข้าห้องน้ำกันจะเข้าเด้อ ออกมาแล้ว รู้สึก เฮ้ยผ่อนคลาย พี่น้อง ถ้าผมจะเป็นนะครับหม่องที่เฮาเคยมาเล่นตอน งานสุดท้ายก่อนขึ้นกทม นะครับโรงเรียนอนุบาลพนมไพรนะครับ เฮ้ย อีกประมาณ100 กิโลนิดๆครับพี่น้อง เฮาสิฮอด บ้านแพงโอ้ขึ้นนั่ง คือนั่งอันนี้พี่น้อง <laughs> พูดเลยครับ เอาหากินยังไหมอะ ยังอยู่ เอาอะไรไหม เอา สิเข้าไปเองบ่ครับ พี่น้องเขาหา ฮะ ผู้ใดฮอดใส่ ขออนุญาต หายังกินครับพี่น้อง ต้องโดบเด้ บ่ได้เด้ พรุ่งนี้แล้วสินะผมก็ตื่นเต้นเลยพี่น้อง เฮ้ย ขออนุญาตเด้อครับเด้อ ใส่ละ มันมีอะไรไหม ใส่ละ หากินอย่างมันซื่นๆกันนะ น้ำวิตามินซีใส่แล้วเนาะ เอานี่ดิ กินแล้วกินแล้ว ซื้อน้ำกินก่อน ได้ไหม ส่ำนี้ละบ่อะไรดอก ปลั๊กไฟด้วย
อุ้ยปลั๊กไฟเดี๋ยวไปซื้อที่ร้าน
ฮะ
ร้านเขาซื้อเลย
ครับ Wallet นะครับ
20 บาท
ครับผม ไม่ครับ ครับ ฮะ เอา บ่ทันแล้ว เอาใหม่ก็ได้
ไม่
เวฟไหมแม่
42 บาทครับผม
ไม่ครับ ไม่ครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วแม่ ถ่าเถอะ เอ้ย อีน้ำเงินผม นั่งก่อน มีแฮง ขับรถมื้อนี้ โอ้ 400 กว่าโลครับมื้อนี้ <laughs> ขับรถมื้อนี้ 400 กว่าโล กะมาจากบ้านแพง บ้านแพงแวะ บ้านแพงแวะบ้านหัวนาเนาะ หรือว่าน้ำคำ แล้วจะไปบ้านละอ้อ บ้านละอ้อแล้วกลับมาพุ้นแวะบ้านด่าน ราศี ฮอดราศีแล้วก็ลุยยาวบ้านแพงครับ ตอนนี้กลับบ้านแพงคือเก่า ประมาณ 400 กว่าโลไปกลับ ชิวๆ ชิวๆ นั่งก่อนจะเข้า อะไรแม่ คุณนายตื่นสายบ่ เอาพันธุ์มาแต่ไสเลยครับ
บ้านแม่ ที่บ้านแม่ขายน้ำ
ผู้ใดล่ะขาย
แม่แสงไง ขายน้ำไง
ครับ
บ้านเจดีย์บ้าน
อ๋อ แม่ขายน้ำบ่ ไปเอาตัดมาซื่อนี่ ปลูกง่ายๆ นะ ขออนุญาตยืดเส้นยืดสายก่อนนะครับ
พระเซียว แม่พระเซียวขออัน ไอ้ต้นไม้ที่บ้านครูไก่ก็ลืม
ต้นนี้
ขึ้นรถแล้วก็เลย
เพิ่นมีอยู่ไสล่ะต้นไม้เพิ่น เอามาเบิ่งครับพี่น้องว่าเฮาสิฮอดบ้านแพงจักโมงมื้อนี้ โอ้ แวะเข้าห้องน้ำ ยืดได้ย่างยืดเส้นยืดสาย มานั่งพักจักคราวหนึ่ง ค่อยเดินทางต่อครับ ต่อไป ตอนนี้เราอยู่พนมไพรนะครับ อำเภอพนมไพร แล้วอันนี้เข้าทางร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดก็ออกสารคามเนาะ สารคามพุ้นออกโกสุม อนุบาลพนมไพรครับ เป็นงานสุดท้ายที่พี่น้องจำได้ครับ งานสุดท้ายที่เราอยู่อีสานของฤดูกาลที่แล้ว ฤดูกาลล่าสุดนี่ ก่อนเฮาสิไปตลาดรวยทรัพย์ เล่นอยู่ที่นี่ อนุบาลพนมไพร บุญบั้งไฟ แล้วเฮาก็จั่งขึ้น โอ้ มื้อนี้เดินทางประมาณ
500 โล
400 กว่าโลครับ โอ้ บ่ฮอด 400 กว่า คันเปรียบแต่ก็เกือบฮอดกรุงเทพฯ พุ้นเด้ กรุงเทพฯ มัน 500 กว่า ก็ฮอดประมาณสระบุรีไป <laughs> ฮอดสระบุรี ครับ นี่สิได้เดินทางต่อครับ
ไปมึงไปหนีไป
ไปอีหลีเนาะ ไปให้คุ้ม ไปให้คุ้ม โอเคพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ จะได้เดินทางต่อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
ฝากกดไลค์ พ้อกันใหม่บ้านแพงครับพี่น้อง
แม่นครับ ถ้าสิมาเบิ่งว่าฮอดบ้านแพงจักโมง <laughs> ตอนนี้จักโมง ขณะนี้ประมาณ 5 โมงครึ่งครับพี่น้อง
ฮะ
5 โมงครึ่งตอนเนี้ย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับ พ้อกันคลิปหน้าพุ้นละ โอเคครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ โอเค ไปเดินทางต่อกัน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชม โอ้ ยัง เด้อ ใจเย็น ยังบ่ครบเวลา
อ๋อ
<laughs> ยัง ใจเย็น มื้อละเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ตั๋น อรรถพลนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดสิมารีวิว สิมาอัปเดตสู่ฟังเป็นจั่งใด โอ้ย ตื่นเต้นเด้ <laughs> พรุ่งนี้บ่าย 3 นะครับ ทางคลินิกนัดประมาณบ่าย 3 เฮาออกจากอันนั้นประมาณบ่าย
บ่าย 2
2 นั่นแหละ
ไปฮอดพุ้นบ่าย 2
ไปฮอดก่อนบ่
ไปนั่งก่อน
โอเคครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ